ถ้าเปรียบพอร์ตการเงินเป็นเพลย์ลิสต์บนแอปฟังเพลง พอร์ตของคุณจะเป็นเพลย์ลิสต์แบบไหนกันนะ Lo-fi Chill Vibes พอร์ตแบบเสี่ยงต่ำ ฟังได้ทุกวัน ไม่มีปวดหัว เหมาะกับคนไม่ชอบความผันผวน Hype Workout Mode แบบพอร์ต Aggressive จังหวะแรงตึงเปรี๊ยะ บางวันพลังล้น บางวันหมดแรง ไม่เหมาะกับคนขี้กลัว Timeless Jazz พอร์ตเน้นหุ้นคุณภาพ ดูเก่าแต่คลาสสิก ยิ่งฟังนาน ยิ่งเข้าใจลึก ยิ่งทรงพลัง Top ห้าสิบ Viral Hits ลงทุนตามกระแส วันนี้ปัง พรุ่งนี้หาย แต่ถ้าตามทันจังหวะก็สนุกไม่เบา
If the world was ending.
และ Feel Good Mix แบบพอร์ตสมดุล มีครบทุกแนว ชิลบ้าง ลุ้นบ้าง แต่ไม่เจ็บหนัก การลงทุนไม่ใช่เรื่องเครียด แค่ต้องรู้จักเพลย์ลิสต์ที่เหมาะกับตัวเราเท่านั้นเอง พอร์ตของคุณจะเป็นเพลย์ลิสต์แบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ